โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมลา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  Roblox นะครับผม map Escape the Evil Circus Clown Obby นะครับผมใช่แล้วละถ้างั้นก็มาลุยกันเลยนะฮะ เออไหน Evil ตัวตลกอยู่ไหนอยากเห็นตัวตลกว้าว อันนี้คือ เต็นท์ของตัวตลกใช่ไหมที่เอาไว้แสดงนะฮะอ่า ใช่เราอ้าว <laughs> ผมวิ่งไปหาจักรยานตรงนี้เพราะว่าผมกำลังจะพูดว่าเราสามารถนั่งจักรยานได้ไหมจักรยานล้อเดียวแล้วก็ปั่น นะฮะยังไม่ทันได้พูดเสร็จเลยใต้มันห้ามโดนอย่างนั้นสินะ โถเอ้ยอันนี้ก็ห้ามโดนเส้นๆใช่ไหม ดูทรงแล้วใช่นะครับโว้ยตุ๊กตาลิงนะฮะ ตุ๊กตาลิง ดิ้นไปดิ้นมาเราต้องห้ามโดน โอเคสวย ฮึบฮึบฮึบเดินดีๆเดินดีๆนะฮะทำไมภาพมันดูสดใสจังเลยทุกคนดูดิ นะฮะมันอีวิวตรงไหนเนี่ย สดใสสดใสนะอันนี้คือ ดูซิว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้นะฮะ อ่า โอเคใช้สี สีเขียวนะฮะ อ่า โอเคสีเหลืองนะฮะ ไปกันเลยไปกันเลยตรงนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมมันติด เราต้องค่อยๆวนนะฮะอืม โดนได้ไหมเนี่ยไอ สีดำๆโดนได้โอเค อันนี้ห้ามโดน ตุ๊กตาตุ๊กตาที่ทำจากลูกโป่งใช่ไหมเนี่ย ใช่นะฮะผมเคยเห็นตอนเด็กๆอืม อันนี้ห้ามโดนเนาะมันคืออะไรก้อนเค้กเหรอ น่าจะเป็นก้อนเค้กนะฮะส่วนนี้เป็น น้ำเหรอน้ำหกอืม น้ำหกนะฮะรอบนี้เป็นน้ำหกแบบเหลี่ยมๆ <laughs> โอเคแล้วนี่คือห้ามโดนใช่ไหมโดนได้ปะอ๋อโดนได้นะฮะก็ว่าอยู่มันเยอะขนาดนี้มันน่าจะหลบยากนะฮะ อ่าโดนได้โดนได้ทั้งนั้นก็เดินฝ่าไปเลยย่า สบาย โอ้เราเข้ามาถึงจุดในสุดแล้วนะฮะ ต้องปีนขึ้นไปเหรอ ได้เลยได้เลยได้เลย ปีนขึ้นมาแล้วอ้าวสวัสดีครับ เราต้องเดินบนนี้เหรอโอเคโอ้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 จะล่วงจะล่วง โอเคได้ละได้ละ แล้วก็ลงข้างล่างย่อไปทางไหนอะข้างหลังหรือทางข้างหน้า ผมว่าข้างหน้าแต่ไม่แน่ข้างหลังอาจจะไปได้ลองไปดู <laughs> ไปได้ไหมอ๋อไม่ได้มันมีกลวยกั้นอยู่นะฮะไปข้างหลังไม่ได้ต้องไปข้างหน้าอืม ฮึบฮึบฮึบ ฮึบกระโดดดีๆอันนี้มีจักรยาน ห้ามโดนจักรยานใช่ไหม ใช่แน่นอนนะฮะ ย่อส่วนอันนี้ห้ามโดน ไอ้ ลูกพินพินพินโบลิ่งนะฮะ โอ้ยเขาวงกต เขาวงกตอ้าว <laughs> ฮึบเหยียบบนหมวกกระต่ายใช่ไหม ห้ามโดนพื้นเนาะนะฮะ เขาวงกตเมื่อกี้มันง่ายจังทุกคนผมนึกว่าจะยากเออ แต่ง่ายง่ายอ้าวเราโดน teleport มาที่ไหนก็ล่าตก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  โอ้ยหัวทิ่มไปหมดโอ้ยขายของไม่เอาไม่ซื้อไม่มีตังค์นะฮะ ฮึบ จึ๊บกระโดดดีๆ ระวังตกไอ้น้ำเขียวๆนี่น่าจะตายโอ้ยมีหัวกะโหลกคนด้วย หัวหัวกะโหลกคนยักษ์ปะเนี่ยทุกคนทำไมมันใหญ่จังเลยนะฮะ <laughs> มียักษ์มาตายในนี้ ยักษ์ตัวใหญ่ หัวกะโหลก แค่หัวกะโหลกก็ใหญ่กว่าตัวผมทั้งตัวแล้วอะนะฮะ ดูดิกระดูกก็ใหญ่ใหญ่ตัวนี้มีอีกคนหนึ่งหัวนะฮะ เยอะจังหัวเยอะมากนะฮะ โอ้ยว่ามาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย อ๋อชั้นบนใช่ไหม เอาไม่ใช่นี่ ตอนแรกเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราโดนวาร์ปไปไหนไม่รู้แล้วเราก็มาโผล่ตรงนี้อ่ะ งงนิดนึงนะฮะ แต่ช่างมันเถอะ <laughs> อ้าว ฮะ จบแล้วเหรอ Awesome you escape <laughs> บ้าจริงมันจบแล้วคุณผู้หญิงมันจบแล้วนี่คือสิ้นสุดแล้วล่ะ ใช่คุณคงงงเพราะผมก็งงเหมือนกันอยู่ๆมันก็จบคุณงงใช่ไหมล่ะคุณแทบไม่เชื่อตัวเองไม่เชื่อสายตาตัวเองว่ามันจบแล้วจริงๆเหรอใช่ไหม <laughs> แย่ชะมัดจบไวเกินนะฮะอือ